สวัสดีค่ะ อยู่หน้าบ้านกกอกนะคะ บริเวณหมู่บ้านยูทูบเบอร์แล้วก็หน้าบ้านลุงพลนะคะ ตอนนี้เป็นบรรยากาศการใส่บาตรที่บ้านกกอกโซนบ้านลุงพลจ้า เช้านี้ลุงพลจะใส่บาตรนะคะ น้องหมาอยู่นี่นะลูกนะ รอแม่อยู่นี่นะครับ พี่เฟื่องใส่แล้ว
สาธุ
จ้า โอเค ได้บุญกันทั่วหน้านะคะ ตามไปดูค่ะ เราตามไปดูก่อนนะคะ เรานึ่งข้าวไม่ทันนะคะ เราจะเก็บภาพนะ เดี๋ยววันหลังๆเราค่อยใส่นะ เราจะไม่ได้ภาพลุงพล มีพระธุดงค์มาด้วยท่านหนึ่งนะคะ วันนี้มา6รูปค่ะ ลุงพลใส่เสื้อเขียวอยู่หน้าบ้านแล้ว น้องเคซี่กับแม่แม่นะคะทางนี้นะคะ น้องเคซี่กับแม่แม่
ไม่มีใครว่างเลยเหรอ
ฝากตั้งไว้ฝากคอยไปจะไปเอา อันนี้เพิ่นไป ไปฝากคอยไป
ใส่หมวกแล้วลูกปะมา
อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปะจายิโน จัตตารโอธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พะลัง
อืม พระรูปหนึ่งท่านเดินทางต่อนะคะ
ก็ เป็นบรรยากาศตอนเช้าๆนะครับพี่น้อง ก็ใส่บาตรกันนะครับ
พระธุดงค์เพิ่นสิเดินทางต่อ
พระธุดงค์
อืม
ก็จะเดิน
ค่ะ
ทางต่อนะครับ
อืม เพิ่นร่วมบิณฑบาต ถวายปัจจัยกันนะ พระธุดงค์เพิ่นจะเดินทางต่อพี่ต่อ เพิ่นว่ามีเกิบบ่
แม่มาต่อยเอาน้ำมาสองขวดนะ แล้วจะดงเป็น
แม่หนูไปกับไอเดียนะ
น้ำตลอด
อ่ะ
น้ำได้บ่ครับ
หนูไปกับไอเดียนะ
เออน้ำได้แล้ว
หนูเอาตังค์ยัง
น้ำได้แล้ว น้ำได้แล้ว
ระวังรถลูกระวังรถ
บ่ใส่รองเท้าบ่ค่ะ
บ่
อืม
ใส่แบบมันพ่องทางล่างเพิ่น
อืม
หันพ่องทางล่างกับพ่อ
ให้พ้องแต่ทางล่างอืม
ที่เราถวายได้ไหมถวายได้ไหม
ได้
ถวายได้ไหม
ได้
ถวาย
ใจบ้าน ถวายอะไร
ให้ไว้ปัจจัยกับถวายล้น
ถวายยังไง
สยาม
ไม่ยากหรอก
จ้ะ สยาม
ไม่รับปัจจัยได้ไม่รับปัจจัย
อ๋อไม่รับปัจจัย ไม่รับ
ปัจจัยแล้วแต่ ปัจจัย
คุณแม่ถวายผ้านาคราชแบนนะคะ
ไม่มีนะ
ผ้าคลุมไหล่
อ้าวรับพร
ท่านไม่รับปัจจัยนะคะรับพรค่ะ
รับพรรับพรค่ะ FC ทุกคน
จัตตาโรธัมมาวัฑฒันติ อายุวัณโณ สุขังพะลังนะสุขภาพแข็งแรง บุญรักษาเทวดาคุ้มครองทุกคนนะมาสาธุสาธุนี่ผ้าคลุมไหล่นะ
สาธุสาธุสาธุ
สาธุสาธุสาธุ
เออสาธุสาธุอ้าว เจริญรุ่งเรืองทุกคน
ผ้าคลุมไหล่จากนักราชแบนของน้องเคซี่นะคะ ค่ะ
อันนี้
สาธุสาธุอนุโมทนาบุญด้วยนะคะ
ให้ใครอ่ะ
น้องเคซี่ค่ะ
ให้ บุญต่อ เออให้บุญละบุญสองต่อแล้วกัน
ค่ะ ได้บุญสองต่อ สาธุสาธุสาธุค่ะ
โอเคนะคะคลิปนี้ก็ขออนุญาตลงคลิปก่อนนะคะสวัสดี
ค่ะนิมนต์ค่ะ ไปทางใดต่อค่ะพระคุณเจ้า บ้านนาดี ค่ะ ค่ะอนุโมทนาน้ำเด้อค่ะ บ้านนาดี
บินบุรี
กบินบุรีทางไหนไม่รู้แต่ว่าบ้านนาดีมันมีเยอะไง เยอะมากเลยแต่ว่าอำเภอจังหวัดอีกทีหนึ่งเนาะ อนุโมทนาบุญกับท่านด้วยนะคะ ท่านไม่ใส่รองเท้านะคะท่านแม่ ค่ะไม่รับปัจจัยนะคะ น้ำก็เอาเพียงพอมันจะหนักเนาะ ไปแล้วนะคะ ขอบคุณนะคะทุกท่านที่รับชมด้วยกันค่ะอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง ให้ช่องกกอกสเตชันค่ะช่องหนูนาพาไปดูด้วยนะคะ
น้องฟางเร็วๆ
เด็กๆจะไปเข้า ลูกเสือกันนะคะเด็กๆจะไปลูกเสือกันเมื่อกี้ แต่เราจะไปมีแผนต่อนะคะ อย่าฟังลุงนะคะว่าจะไปไหนกันวันนี้
น้องฟางเร็วๆเร็วๆ แล้วไม้ล่ะลูก ไม้ล่ะ เอาไปเร็วๆลูก ไม่เห็น
คุณยาออโต้บอกว่าสวัสดีตอนเช้าจ้า
สายตา
ลุงอ๋อเด็กๆจะไปลูกเสือนะคะ
ใจอรุณีนะครับ
ไปเร็วๆไปกับช่างพงอ่ะช่างพงน้อง
น้องมนกับน้องโอมไปแล้วนะคะ
ฟางไปด้วย
ป้าแตนไปส่งน้องโอมกับน้องมนแล้วพักแรมลูกเสือ
แต่กระเป๋าตังค์เราอยู่ไหน
สวัสดีค่ะเจอกันใหม่นะคะสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนจ้า